เก่งไม่กลัวกลัวเฮง อ่าทำไมถึงบอกว่าเก่งไม่กลัวนะครับ กลัวเฮงนะครับ อ่าคนเรานะครับ ถ้าบุญไม่นำพา อ่า วาสนาไม่ส่งนะครับ ทำยังไงก็ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ตลอดนะครับ อ่าบางคนก็ อ่า ฟุกฟุกก็มีนะครับ มีนะครับ การปลูกทุเรียนฟุกก็มีนะครับ อ่า อ่าแต่การฟุกนั้นโอกาสน้อยมากนะครับ อ่า เนี่ยวันนี้มาอัปเดตสวนทุเรียนให้ดูนะครับว่า ใบที่เหลืองๆอย่างนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อ่าคือเหลืองๆที่ ที่เป็นอ่าใบอ่อนใบยอดนะครับอ่าเกิดจากเพี้ยจักจั่นฝอยหรือเพี้ยไฟนั่นเองนะครับ ที่สวนก็มีเป็นบางต้นลำไรนะครับ อ่าแต่ไม่มากนะครับ มีให้เห็น แต่ไม่มากนะครับ เพราะว่า อ่าช่วงนี้ฤดูฝนถ้าเป็นฤดูแล้งนี่ถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่า อ่าระบาดแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับออกเหลืองเหลืองลายๆนะครับ มันจะออกลายๆบางต้นก็เป็นนิดนึงนะครับ แต่บางต้นก็เนี่ยเป็นหยิกๆอย่างเงี้ยคือเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับแต่ไม่มากนะครับ เพราะเป็นฤดูฝนเขาจะขยายพันธุ์ไม่ค่อยได้ดีนะครับ แต่เป็นฤดูแล้งจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ อ่าตอนนี้ใบแก่แล้วตอนนี้ก็เริ่มแตก อ่าใบยอดยอดใหม่นะครับเห็นไหมครับ อ่าแต่ยอดใหม่ดูสดใสกว่าเดิมนะครับ ยาว อ่า รู้สึกว่าใบดาบจะยาวๆนะครับ แต่ใบเก่าเขาก็ยาวอยู่แล้วนะครับ ใบชุดแรกนะครับ นี่ใบชุดสองกำลังจะ ขยับออกมาอีกแล้วนะครับอ่าใบแก่แล้วเขาก็ จะแตกยอดใหม่นะครับเนี่ยครับ ยอดใหม่มาอีกแล้ว อ่าต้นนี้ฟื้นเร็วนะครับ ฟื้นเร็วมากนะครับ อ่าต้นนี้ที่ได้ลูกไปนะครับปีที่แล้วก็ประมาณหกลูกนะครับ อ่าปีนี้ กำลังจะแตกใบใหม่นะครับ ใบอ่อนเต็มเลยนะครับเนี่ย อ่าตอนเช้าๆนะครับ อากาศ แดด จ้านะครับ เมื่อวานฝนตกนิดนึงนะครับ แล้วก็ได้ฉีดพ่น อ่า ไปแล้วนะครับอ่าต้นนี้ก็แก่แล้วนะครับ ใบแก่แล้ว แต่ ทุเรียนก็ยังไม่เขียวเข้ม อ่าเงาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ่าเพิ่งจะฟื้นจาก แล้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใบแก่เต็มที่แล้วนะครับ เตรียมที่จะ แตก ยอดใหม่นะครับอ่าต้นนี้ก็แตกใบใหม่ยอดใหม่แล้วนะครับ อ่าพอใบแก่เขาก็จะแตกยอดใหม่ตลอดนะครับ อ่านะครับ โอ้ใบนี้ทำไมฉีกเนี่ยใบใหญ่มากนะครับเนี่ย แต่ทำไมฉีกไม่รู้นะครับ เริ่มเทิมเลยนะครับ ยาวนะครับ ยาวยาวกว่าฝ่ามืออีกนะครับนะ อ่าแสดงว่าฟื้นแล้วนะครับตอนแรกผมนึกว่าจะอ่าใบทุเรียนจะไม่ ไม่โตเหมือนเดิมนะครับ อ่าพอเขาฟื้นแล้วเขาก็กลับมาโตเหมือนเดิมนะครับ อ่าเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ตอนแรกใบเล็กๆนะครับ อัปเดตสวนทุเรียนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ